นายยุคลลิ้มแหลมทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันดื่มนมโลกณศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่ซึ่งงานดังกล่าวมีองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ร่วมกับรัฐบาลไทยจัดขึ้นเนื่องในโอกาสกำหนดวันที่หนึ่งมิถุนายนของทุกปีเป็นวันดื่มนมโลกเนื่องจากน้ำนมโคเป็นอาหารที่ดีสำหรับเด็กในประเทศที่ขาดแคลนอาหารและรณรงค์ให้คนไทยหันมาดื่มนมกันมากขึ้นจากที่ไทยผลิตน้ำนมดิบได้มากกว่าปีละหนึ่งล้านตันซึ่งถือว่ามากที่สุดในอาเซียนแต่มีการดื่มนมต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในกลุ่มประเทศอาเซียนงานดังกล่าวได้เชิญตัวแทนจาก เอฟ เอ โอ และกลุ่มประเทศอาเซียนเข้าร่วมโดยมีกิจกรรมการดื่มนมฟรีการเล่นเกมชิงรางวัลและการแสดงจากนักร้องชื่อดังครับ
ยังมีหลายๆประเทศโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่อยู่ติดบ้านเราเนี่ยนะฮะยังยังมีปริมาณน้ำนมน้อยมากแล้วก็มีการเลี้ยงโคนมน้อยเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสของประเทศไทยที่ถือว่าเวลาเวลานี้เนี่ยเราเป็นประเทศที่มีการผลิตโคนมมากกว่าล้านล้านล้านตันนะฮะต่อปีเนี่ยสามารถที่จะเปิดตลาดในกลุ่มของอาเซียนได้นะครับ